จากเรื่องราวของข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับทีนี้เราจะไปต่อเรื่องราวของทางด้านประเด็นร้อนครับ สำหรับประเด็นร้อนวันนี้ผมขอเริ่มต้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักคุ้นเคยกับพระ มหาสมปองเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่ง บางคนก็ไปพูดกันแนะกันแหนท่านนะแม่ผมเองก็ไม่กล้าบอกต่อนะฮะ หาว่าเป็นสมปองชวนชื่นแบบนี้ครับผมครับ บางคนเขาพูดอย่างนั้นครับท่านเองก็เป็นพระที่เรียกว่านำธรรมะมาเผยแพร่แบบ Delivery นะครับส่งถึงบ้านครับแล้วก็เน้นความบันเทิงเรียกว่าความบันเทิงนี้อยู่ที่ประมาณสัก ความบันเทิงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 80% นะครับหรือ 90% แต่ว่าเนื้อหาสาระนะครับ ที่ท่าน ต้องการสื่อนะครับก็มีอยู่ประมาณสัก 10% ประมาณนี้ครับเพื่อที่จะทำให้คนนี้มาสนใจทางด้านธรรมะมากขึ้นเรียกว่าเป็นขนมต้องมีการเคลือบหนาหน่อยนึงนะครับเพื่อให้คนสามารถที่จะเข้าถึงธรรมะได้ง่ายครับ แล้วก็เดินสายนะครับบรรยายธรรมนี่ครับทั่วทั้งประเทศโดยก็มีโอกาสได้รับฟังคำชี้แจงนะครับ ท่านเวลาที่นิมนต์ท่านมา บรรยายธรรมนี้ท่านเองก็เนื่องจากว่าคนเชิญเยอะมากครับท่านก็เลยต้องมีการคัดกรองเพื่อที่จะไม่ต้องรับงานมากเกินไปครับแล้วก็มีการ คิดค่า บรรยายธรรมนะครับ มีตัวเลขออกมาชัดเจนว่าเท่าไหร่ครับเพื่อที่จะทำให้ พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสร่วมทำบุญด้วยนะครับผมนอกเหนือจากทางด้าน ค่าพาหนะค่าเดินทางค่าที่พักแล้วนะครับก็จะมีค่าบรรยายธรรมด้วยครับตัวเลข ก็ค่อนข้างจะถ้าเผื่อพูดในภาษาบ้านเราก็ค่อนข้างจะสูงหน่อยนึงนะครับแต่ว่าท่านเองก็บอกว่าถ้าเผื่อไม่ทำอย่างนี้นะครับงานยิ่งเยอะครับนี่ก็คือเป็นการคัดกรองเพื่อที่จะให้เห็นว่าครับความตั้งใจจริงๆว่าคนนิมนต์นั้นครับมีความตั้งใจอยากจะให้ไปบรรยายธรรมจริงๆหรือไม่ก็เลยต้องมีการตั้ง เขาเรียกว่าค่าตัวสูงหน่อยนึงประมาณนี้ครับ ทีนี้มาล่าสุดนี้ก็ปรากฏว่านะครับ ตัวท่านเองนี่ไปเป็นเหมือนกับเป็นพรีเซนเตอร์ทีนี้ครับผม ให้แก่สินค้าครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเวลาที่ท่านบรรยายธรรมถ้าเผื่อใครที่เคยฟังท่านบรรยายธรรมนะครับเราก็จะพบว่าเนื้อหาสาระของท่านบางครั้งก็ไป ถ้าเผื่อภาษาชาวบ้านก็คือไปเสียดสีทางด้านการบ้านการเมืองครับ ถ้าเผื่อชาวบ้านลึกลงไปอีกก็เรียกว่าไปแขวะนะครับนะฮะ ไปแขวะทางด้านการบ้านการเมือง ทีนี้ก็มีคำถามว่าเอ๊ะถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้ ท่านได้ประพฤติวางตัวเหมาะสมกับความเป็นพระภิกษุหรือไม่ครับ หลายคนก็อาจจะคิดแต่ว่าคิดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็เพียงแค่คิดหรือว่าอย่างเก่งก็คือไม่ได้ติดตามท่านนะครับไม่ได้ดูผลงานท่านก็คือเพียงแค่ว่ารับรู้แล้วเคยดูแล้วว่าเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าผู้ที่ฟังธรรมะก็มีด้วยกันหลายระดับนะครับคือถ้าเผื่อเราพูดแบ่งคนที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับก็จะแบ่งออกเป็นหลายระดับมีตั้งแต่ที่เป็นเปลือกเป็นกระพี้และก็เป็นแก่น แล้วก็คน3คนนี้ก็จะเลือกฟังธรรมที่ต่างกันถ้าเผื่อเป็นเปลือกนะครับก็จะเน้น สาระน้อยนะครับแต่ว่าความบันเทิงสูงแบบนี้ครับ เพราะว่าถ้าเผื่อฟังสิ่งที่เป็นแก่นเป็นเนื้อหาสาระของแก่นศาสนาเลยคนเหล่านี้ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ฟังยากฟังแล้วยากต่อการเข้าใจก็จะไม่สนใจเพราะฉะนั้นพระมหาสมปองท่านเองก็เลยเน้นว่าถ้าเผื่อจะสอนคนที่เป็นเปลือกเป็นกระพี้นี่ครับเป็นกระพี้นี่ครับต้องเน้นสาระนะครับถ้าเผื่อเปลือกนี่ครับก็อาจจะมีสาระเพียงแค่ 1% เพียงแค่ 10% อีก 90% ก็เป็น <laughs> ความบันเทิงไปถ้าเผื่อเป็นผู้ฟังเป็นกลุ่มกระพี้อาจจะมีสาระอยู่ประมาณทั้ง 20% แล้วก็เป็นทางด้าน ความบันเทิงประมาณทั้ง 80% แบบนี้ครับ แต่ว่า คนที่เป็นแก่นของศาสนาจริงๆนี่คนที่สนใจจริงๆนี่ท่านเองก็ไม่เข้าไปยุ่งด้วยทีนี้ครับ นะฮะเป็นอย่างนั้น ทีนี้มาล่าสุดนี้ก็มีคนไปร้องต่อทางด้านสำนักพุทธทีนี้ครับ ว่าแนวทางปฏิบัติการวางตัวของพระมหาสมปองนี่ เหมาะสมกับความเป็นพระหรือไม่ครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของข่าวนี้ครับโดยทางด้านมหาเถรสมาคมชี้พระมหาสมปองเข้าข่ายยุ่งเกี่ยวกับการเมืองครับเป็นการแสดงความเห็นที่ไม่เหมาะสมกับ สมณสารูปครับ และก็มีการมอบสำนักพุทธประสานกับเจ้าอาวาสและก็เจ้าคณะปกครองดำเนินการครับอันนี้จากทางด้าน Post Today นะครับ โดยทางด้านนายอนุชานาคาศัยครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์ได้มีการนำเสนอความคิดเห็นของพระมหาสมปอง ตาลปุตโตนะครับวัดสร้อยทองได้แสดงความคิดเห็นการทำงานของรัฐบาลช่วงสถานการณ์โควิด -19 ผ่านสื่อช่องทางต่างๆอีกทั้งมีการทำการประชาสัมพันธ์โฆษณาขายสินค้า ในวงเล็บปิดนะฮะปุ๋ยน้ำครับออกสื่อสังคมออนไลน์ด้วย ทางด้านคุณอนุชาเองก็ได้สั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเสนอเรื่องนี้ต่อที่ประชุมของมหาเถรสมาคมเพื่อพิจารณาความเห็นต่อการแสดงออกที่ ดังกล่าวนี้ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ถือว่าเป็นกิจของสงฆ์ไหมนะครับ ก็ปรากฏว่าล่าสุดนี้ที่ประชุมของมหาเถรสมาคมครั้งที่ 11/2564 ครับเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ทางด้านมหาเถรสมาคมครับมีมติเห็นว่าการกระทำดังกล่าวของพระมหาสมปองนะครับ เข้าข่ายการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองและก็เป็นการแสดงที่ไม่เหมาะสม และก็มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับประสานกับพระสังฆาธิการที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปครับ โดยทางท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเองก็ได้กำชับนะครับให้สำนักพุทธนะครับเร่งดำเนินการตามมติของมหาเถรสมาคมโดยด่วนโดยให้ประสานกับเจ้าอาวาสต้นสังกัดก็คือวัดสร้อยทองรวมถึงเจ้าคณะปกครองสงฆ์ที่เกี่ยวข้องพร้อมตรวจสอบพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่มีการกระทำที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ครับเพื่อไม่เกิดความเสื่อมเสียวงการสงฆ์และก็พระพุทธศาสนาอีกต่อไปครับ นี่เป็นมติของมหาเถรสมาคมครับ ว่าความประพฤติของท่านไม่เหมาะสมครับ ทีนี้ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวเองเขาก็ไปพูดคุยสอบถามกับ ทาง พระพยอมกัลยาโนครับ ซึ่งก็เป็นพระที่ เรียกว่าเป็นพระผู้ใหญ่ และก็เป็นพระที่เป็นต้นแบบของการเทศน์ <coughs> ที่นำความบันเทิงมาแทรกกับทางด้าน สาระของศาสนานี่ครับ เราคงจำได้พระพยอมกัลยาโนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นต้นแบบเลยนะครับผมต้นแบบเลย และก็โด่งดังไปทั่วโลกเมื่อหลายสิบปีก่อนแล้วนะครับตั้ง 20-30 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีคนฟังตอนนั้นก็ฟังกันประจำนะครับนะฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อเทียบกับพระมหาสมปองแล้วก็ พูดง่ายๆว่า <coughs> ทางด้านพระพยอมกัลยาโนนี่ในมุมมองผมนะจะมีความบันเทิงอยู่เพียงแค่ประมาณ 30% เนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์นี้ประมาณ 70% ครับ นะฮะ สัดส่วนอยู่ประมาณนี้ เขาเองก็ไปสอบถามกับทางด้านพระพยอมกัลยาโนว่า ทางท่านพระพยอมกัลยาโนนี้มีความเห็นเป็นอย่างไรครับในเรื่องนี้ประเด็นนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จากทางด้านสำนักข่าวไทยครับ โดยทางด้านสำนักข่าวไทยเองก็ได้มีการพูดถึงรายงานข่าวถึงประเด็นนี้นะครับ นะฮะ บอกว่าพระพยอมเองก็ชี้ครับพระมหาสมปอง รีวิวสินค้าผิดทางโลกครับ ผิดทางโลก พระพยอมกัลยาโนหรือว่าพระราชธรรมนิเทศครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นเจ้าอาวาสวัด สวนแก้วนะครับ เจ้า ก็เป็นลูกศิษย์ ท่านพระพุทธทาสภิกขุนะฮะจากวัด อยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของท่าน พุทธทาสนะครับ ได้กล่าวถึงกรณีที่พระมหาสมปอง ตาลปุตโตนะครับพระนักเทศชื่อดังวัดสร้อยทองได้แสดงความคิดเห็นการทำงานของรัฐบาลช่วงสถานการณ์โควิด -19 ผ่านสื่อช่องทางต่างๆและก็รวมทั้งการรีวิวสินค้า และยังไปเป็นที่ปรึกษาของสโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคามด้วย พระพยอมบอกว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ครับที่ไม่เคยมีบัญญัติไว้ในพระธรรมวินัย เรื่องนี้ไม่ถึงขั้นอาบัติร้ายแรง แต่ว่าเป็นโทษทางโลกที่ทางพระจะเรียกว่าเป็นโลกวัชชะครับ ข้อเสียหายที่ชาวโลกติเตียนว่าไม่เหมาะสมกับสมณเพศครับ ซึ่งก็เข้ากับสุภาษิตที่บอกว่าสี่เท้ารันยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง จากที่เคยทำงานร่วมกับพระมหาสมปองมาถือว่าท่านพระมหาสมปองเองก็ได้ทำประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนาครับโดยเฉพาะทำให้วัยรุ่นหันมาสนใจธรรมะและก็เป็นเรื่องที่ไม่หนักหนามาก ไม่ถึงขั้นถูกลงโทษก็คงจะเพียงแค่ถูกว่ากล่าวตักเตือนและก็ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าไม่มีวินัยบัญญัติว่าการรีวิวสินค้าหรือว่าการโฆษณาสินค้าจะขาดจากความเป็นพระหรือว่าอาบัติถึงขั้นปาราชิกครับ ซึ่งก็น่าเห็นใจว่าพระมหาสมปองอาจจะพลาดพลั้งไป ส่วนกรณีการเป็นที่ปรึกษาของสโมสรฟุตบอลต้องรอติดตามข้อเท็จจริงก่อน อาจจะไม่ถึงขั้นร้ายแรงนะครับเพียงแต่ว่าไม่เหมาะสม ทางเจ้าคณะปกครองก็คงจะมีการว่ากล่าวตักเตือนถ้าเผื่อเป็น ทางด้านถ้าเผื่อเป็นข้าราชการนะครับก็ถือว่าผิดวินัยแต่ว่าไม่ร้ายแรง พอไม่ร้ายแรงก็มีเพียงแค่ <coughs> ขั้นว่ากล่าวตักเตือนต่อไปก็อาจจะเป็นการภาคทัณฑ์ต่อไปก็เป็นการหักเงินเดือนต่อไปก็ลดค่าเงินเดือนประมาณนี้ครับแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นเพียงแค่ขั้นต้นก็คือว่ากล่าวตักเตือนครับ ซึ่งทางพระมหาสมปองเองก็คงจะไม่ดื้อดึง ก็คงจะต้องยอมรับและก็ต้องยอมถอยครับ นี่ทางด้านพระพยอมกัลยาโนก็เป็นพระที่มองโลกในแง่ดีนะครับผมท่านก็เข้าใจ ในขณะเดียวกันพระพยอมเองก็ฝาก แง่คิดนี่ไปถึงพระนักเทศน์และก็พระนักเผยแผ่ศาสนารุ่นน้องว่าต้องถือสุภาษิตโบราณที่ว่า สี่เท้าอย่าให้พลาดถ้าเป็นปราชญ์อย่าให้พลั้งต้องระมัดระวังคำว่า ถูกตำหนิติเตียน บัณฑิตเมื่อถูกติเตียนและย่อมต้องยอมรับผิดแก้ไขปรับปรุงและต้องมุ่งมั่นจะเป็นกำลังของพระพุทธศาสนาต่อไปครับ ในขณะเดียวกันทางด้านเลขาและก็ผู้ที่ติดตามพระมหาสมปองก็ให้ข้อมูลบอกว่าขณะนี้พระมหาสมปองยังคงปฏิบัติกิจนิมนต์อยู่ที่ต่างจังหวัด และก็ยังไม่ได้รับหนังสือข้อร้องเรียนจากทางสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับ พระมหาสมปองจึงยังไม่สามารถชี้แจงรายละเอียดได้ว่าขณะนี้มีการร้องเรียนอะไรบ้างและยังไม่ขอให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนครับ นะครับโดยท่านเลขาของพระมหาสมปองก็บอกว่าเบื้องต้นนะครับที่ทราบข่าว ว่ามีข้อร้องเรียนว่าพระมหาสมปองมีการรีวิวสินค้านั้นเป็นข้าวกล้องที่ลูกศิษย์นำมาถวายและก็ให้ช่วยประชาสัมพันธ์ไม่ได้เป็นไปในเชิงพาณิชย์นะครับส่วนกรณีที่มีข่าวว่าเป็นที่ปรึกษาของสโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นการเข้าใจผิดลูกศิษย์เพียงแค่นิมนต์ไปให้ศีลให้พรเพื่อ ความเป็นสิริมงคลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปสักนิดหนึ่งนะฮะรูปที่ท่าน ที่หลายคนบอกว่าเป็นการรีวิวสินค้านี่ครับนี่ฮะ ดูนะฮะนี่ฮะ ครับ บอกว่า22มกราคมพระมหาสมปองบอกว่ามีญาติโยมมาถวายอาหารเสริมขอแนะนำกินแล้วต้านอนุมูลอิสระกระปี้กระเป๋าผิวพรรณจะดีครับ และก็ขณะเดียวกันก็มีชื่อของสินค้าด้วยทีนี้ครับ นะฮะ อันนี้ท่านผู้ฟังก็พิจารณาดูนะฮะก็มีภาพของพระมหาสมปองก็ถือขวด อาหารเสริมที่ว่านี้ครับ อาหารเสริมที่ว่านี้บอกว่าเป็นลูกศิษย์นำมาถวายนะครับ และก็อยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยอะไรประมาณนี้ครับเหมือนกับเป็นเพราะว่าท่านเป็น เขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ครับคือเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อคนอื่นนะครับเวลาพูดแล้วก็สร้างความเชื่อถือได้ง่ายแบบนี้ครับเขาก็เลยให้ท่านช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับ ในขณะที่ทางด้านนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็บอกว่าได้สั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้เสนอเรื่องต่อที่ประชุมมหาเถรสมาคมเพื่อพิจารณาความเห็นต่อการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมดังกล่าวนะครับซึ่งถือว่าไม่เป็นกิจของสงฆ์นะครับล่าสุดนี้อย่างที่เรากล่าวไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ทางด้านมติของมมส.นะครับก็เห็นว่าการกระทำดังกล่าวนี้เข้าข่ายเป็นการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองและก็เป็นการแสดงที่ไม่เหมาะสมโดยมอบหมายให้สำนักพุทธนะครับประสานกับพระสังฆาธิการเพื่อดำเนินการต่อไปครับ นี่คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น วันสองวันที่ผ่านมานี้ครับแล้วก็เป็นประเด็นหนึ่งที่นำมาถกเถียงกันพูดคุยกันครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่ติดตามมานะครับ ทั้งเป็นที่ปรึกษานะฮะ <laughs> สโมสรนี่ จริงๆแล้วถ้าเป็นที่ปรึกษาก็ไม่จำเป็นต้องไประบุชื่อไปเอ่ยนะฮะไปแต่งตั้งเป็นทางการนะครับ ก็คงจะน่าจะรู้จักเป็นอาจจะเป็นญาติโยมที่รู้จักคุ้นเคยกันแล้วก็ขอชื่อไปนะฮะ เหมือนกับว่าไปเสริมทำให้ เสริมบารมีสโมสรแบบนี้ครับ หรือว่าอย่างเช่นการรีวิวสินค้านี่คือจะว่าไปแล้วนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารเสริมนะฮะแต่ว่า ด้วยกิจของสงฆ์นี่ครับ อันนี้จะต้องระมัดระวังอย่างผมเองก็พูดง่ายถือศีลห้ายังไม่ครบนะก็คงจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากไปกว่านี้ก็คงจะดูไม่เหมาะสมนะฮะ ถามว่าผมเคยฟังธรรมะของพระมหาสมปองไหมก็พูดง่ายๆว่าผมเคยฟังนะฮะเคยฟัง แต่ก็เป็นการฟังเพราะว่าอยากจะรู้ว่าท่านเทศอย่างไรแล้วก็ดูเจตนาแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวเคยสัมภาษณ์ท่านด้วยที่วัดศรีประดู่นะครับแล้วก็เคยพบปะ เวทีด้วยกันบ่อยครั้งที่ งานสัปดาห์หนังสือที่สุนีครับ ก็เป็นพระอีสานบ้านเราที่ท่านมีอัธยาศัยดีพูดจาแล้วก็พูดง่ายว่าเป็นบ่อนุ่หัวมวลเป็นกันเองนะครับผม คนอีสานบ้านเราครับ แต่ว่าด้วยความที่ท่าน อย่างว่านะฮะบางครั้งอาจจะ อย่างที่พระพยอมท่านว่านะบางครั้งนี้อาจจะดูล้ำไปนิดหนึ่งครับผมดูล้ำไป ทีนี้ โดยพระแล้วนะครับถ้าเผื่อดูจริตของคนอีสานบ้านเรานะครับ พระที่เทศเก่งนะฮะ จะต้องเป็นพระที่สามารถเข้าถึงกับชาวบ้านได้ง่ายครับ แต่ว่าต้องมีแก่นของศาสนาอยู่ด้วยมีคำสอนอยู่ด้วย อีสานบ้านเรานี่ที่ผมชอบมากก็มีพระรูปหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชานี่แหละครับวัดหนองประพง แล้วก็ไปอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปอยู่ในหมู่บ้านที่พูดง่ายๆว่าแต่ก่อนนี้นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่พระอยู่ไม่ได้นะครับแต่ว่าท่านเองก็ไปตั้งวัดอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เทศจนมีชื่อเสียงโด่งดังตอนนี้ท่านเองก็มรณภาพไปแล้ว ด้วยความที่ท่านตอนสมัยเป็นฆราวาสนะครับท่านเป็นนักร้องมาก่อน แล้วก็เป็นนักพากย์ภาพยนตร์มาก่อนครับ เวลาขึ้นเทศนี่ท่านก็จะสามารถเอาประสบการณ์นี้มาเล่ามาพูดมาสื่อสาร ถ้าพอว่าภาษาบ้านเฮาว่าหัวเตือหัวเตินครับผู้ฟังญาติโยมก็โอ้ยหัวจนเหี่ยวจนเหี่ยวเหียเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็เลียนแบบอาตมาก็นะครับเอาโยมโอ้ยนะครับ <laughs> พูดอะไรประมาณเหมือนกับท่านพากย์หนังนะครับแต่ก็ได้ผลก็คือสามารถตรึงคนได้ครับพูดง่ายๆว่าขนาดว่าเวทีหมอลำ นะครับงานในวัดนี่ระหว่างเวทีหมอลำกับเวทีพระเทศน์นี่ครับ คนฟังพระเทศน์พระอาจารย์เสริมพูดนี่ครับ มากกว่าเวทีหมอลำลองคิดดูว่าท่านจะแน่ขนาดไหนครับสามารถตรึงคนได้5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่เทศได้สบายนะครับผมสามารถเรียกคนนี่มาฟังได้มากกว่าไปฟังหมอลำอีกครับนี่คือถือว่าเป็นพระ อีกท่านหนึ่งนะครับที่เทศได้ สนุกนะครับแต่ก็ ไม่ได้ทิ้งแก่นของธรรมครับผม นะฮะ ไม่พูดได้ไม่ได้ทิ้งแก่นของธรรมท่านก็ยังคงเป็นพระที่สายวัดป่า เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องดูนะฮะแต่ก่อนนี้ผมเองก็เข้าใจพระมหาสมปองว่าท่านเองก็เอาละมี สาระธรรมะอยู่ประมาณ 10-20% ก็ถือว่าโอเคในการที่จะดึงคนเข้ามาสนใจศาสนาถึงแม้ว่าตัวเราจะมองว่าน้อยไปนะครับแต่เราต้องยอมรับว่าคนก็มีด้วยกันหลายระดับมีตั้งแต่เปลือกมีตั้งแต่กระพี้มีทั้งแก่นด้วยนะครับคนเราก็จะเลือกเสพที่ต่างกันครับ นี่ก็คงจะ เล่าให้ฟังเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่อยากจะมีบ้านนะครับก็ไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นครับ ตอนนี้เขามีเจริญทรัพย์โมเดิร์น2นะครับต่อเนื่องจากเจริญทรัพย์โมเดิร์น1เจริญทรัพย์โมเดิร์น1นี้อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยนะครับทั้งหมด125หลัง เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารนะครับ และก็ด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าสามารถมีที่จอดรถได้ถึง2คันด้วยกัน มีทั้งหมด125หลังซึ่งตอนนี้ก็มีคนจับจองไป 80-90% แล้วนะครับคุณเกียรติก็เลยมีการต่อยอดนำเอาโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์น1นี้มาต่อยอดที่ซอยรุ่งโรจน์ใช้ชื่อว่าเจริญทรัพย์โมเดิร์น2ครับเป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านแต่ว่าหลังคานะครับได้เป็นทรงปัญญาและก็สีเทาเข้มการก่อสร้างเน้นคุณภาพอย่างแท้จริงครับวงกบประตูนี้คือใช้ไม้แขวนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่ามีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับมีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีระบบไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโต้นะครับติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบรสตราช้างสุขภัณฑ์คอโต้ตราช้างครับและก็ในโครงการนะครับซึ่งอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพราทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับ ถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับอยากจะเข้าไปชมตัวอย่างไปดูได้ที่เจริญทรัพย์โมเดิร์น1หน้าวัดบ้านตำแยซอยชยางกูล 44-2 ครับหรือว่าโทรสอบถามหาคุณสุนันท์นะครับ 0856321118 045314469 ครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2นะครับซอยรุ่งโรจน์ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพราครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันทางเครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power นะครับมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับ แรงขึ้นแต่ว่าประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ด้วยและตอนนี้เขาเติมเต็มนะครับนำเอาตัว All New Mu X ตัวใหม่ครับซึ่งออกแบบโดยคนไทยเรานะครับ มีทั้งหมด6เฉดสีด้วยกันทั้งเกียร์ธรรมดา6สปีดและก็เกียร์ออโต้6สปีดให้คุณเลือกครับ ดูภายนอกนี้ดูสง่างามมากครับภายในนี้หรูหรานะครับ ผมเองก็มีโอกาสได้ไปทดสอบและยอมรับว่าติดใจครับ เป็นรถที่สวยและก็สมรรถนะดีมากแล้วราคาเป็นราคาที่คุณเข้าถึงได้ง่ายครับตัวท็อปนะครับ ให้ออปชั่นมากครับ อาจจะบอกว่ามากกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าราคา แหม คู่แข่งนี้ตั้งราคา 1.8 ล้าน 1.9 ล้านนะครับแต่ว่า ตัว Mu X ใหม่นี้ราคาตัวท็อปเพียงแค่ 1,579,000 ครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ ไปได้เลยนะครับ มีทั้งหมด6เฉดสีให้คุณเลือกทั้งเกียร์ธรรมดา6สปีดและก็เกียร์ออโต้6สปีดครับขณะว่าท่านผู้ว่าและก็ท่านรองเองก็จองไปแล้วคนละคันครับบอกว่าจะเอาไปขับหลังเกษียณว่างั้นครับ